วรัทภพ podcast EP นี้เป็น EP ที่ 140 นะครับ ผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าทำธุรกิจออนไลน์ จะหาลูกค้าได้อย่างไร ผมเชื่อว่ายุคสมัยนี้นะครับคำว่าออนไลน์มันไม่ได้มีแค่คำว่าขายของนะครับโหมันทุกอย่างอ่ะมันย้ายมาที่ออนไลน์เกือบทั้งหมดอาจจะบอกทุกอย่างไม่ได้เกือบทั้งหมดดีกว่านะครับซึ่งถึงแม้ว่าบางธุรกิจที่ไม่สามารถย้ายเข้ามาได้เต็มตัวแต่ว่ายังไงก็มีคล้ายๆว่าก้าวเข้ามาเท้าหนึ่งอย่างเช่นร้านอาหารนะร้านอาหารมีหน้าร้านอยู่ นะครับก็ไปทำการตลาดออนไลน์เช่นเดี๋ยวนี้มีนะฮะก็ส่ง Grab ส่ง Food Panda หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมทั้งอาจจะต้องมีเพจ ใน Facebook ของตัวเองหรือว่ามี LINE ของตัวเองเห็นไหมครับมันจะต้องมีการก้าวเข้ามานิดนึงนะครับสรุปแล้วก็คืออีกหน่อย นะฮะซึ่งตอนแรกผมก็กะว่ามันจะช้ากว่านี้นะแต่ผมว่าอีกแค่ไม่กี่ปีฮะธุรกิจเกิน 90% จะต้องเข้ามาออนไลน์หมดนะครับเพียงแต่ว่าจะก้าวมาเต็มตัวหรือว่าก้าวมาแค่ก้าวเดียวเพราะอะไรฮะเพราะว่าเจอวิกฤตโควิด -19 เนี่ย เร่งฮะ <laughs> มันเร่งครับโดยเฉพาะกิจการที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณใกล้เคียงทั้งหมดนะครับโอ้ชัดเจนมากนะเข้ามากันแบบว่าโอ้เหมือนว่าแบบยังไม่ค่อยจะอยากจะเข้าออนไลน์เท่าไหร่เพราะว่า ทางกรุงเทพเนี่ยมีห้างเยอะใช่ไหมฮะ ทำธุรกิจในห้างเฉยๆเนี่ยก็รวยระเบิดระเบ้อแล้วนะฮะแต่ตอนนี้คือห้างปิดนี่คือแบบโอ้โหจะทำยังไงให้รายได้มาก็ต้องออนไลน์ถูกไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ย แน่นอนว่าจะต้องไม่เข้าใจกันละเฮ้ย และออนไลน์หาลูกค้ายังไง นะปกติเปิดหน้าร้านเห็นชัดๆนะเปิดในห้างเห็นชัดๆคนเดินนะฮะลูกค้าก็มาจากตรงนั้น และออนไลน์คนไม่เดินแล้วมันมาจากตรงไหนทีนี้ผมจะ ทำการเปรียบเทียบก่อนนะครับโดยเริ่มจากแบบเก่าก่อนนะครับก็คือการทำธุรกิจแบบออฟไลน์นะฮะการที่จะหาลูกค้าเนี่ยมันจะมีอยู่ สองแบบนะครับแบบแรกก็คือคุณจะต้องไปทำการเช่าที่หรือว่าซื้อที่นะเช่าตึกซื้อตึกอะไรก็แล้วแต่ด้วยตัวเองนะโดยคุณจะต้องคำนวณเอ๊ะ มาเปิดตรงนี้แล้วลูกค้าฉันมีแถวนี้เยอะไหมนะเช่นสมมติว่าคุณขายให้กับนักศึกษาเนี่ยคุณก็ต้องไปเปิดแถวมหาลัยนะครับเปิดแถวโรงเรียนวิทยาลัยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะเปิดแถวบริเวณที่มีหอพักเยอะๆที่เป็นนักศึกษาทั้งหมดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือทำเลที่คุณเลือกเอง นะครับแล้วก็พอจะหาลูกค้านะครับก็เอาทำเลเป็นหลักนะรวมทั้งถ้าอยากจะขยายสมมติว่าตั้งทำเลแถวหอพักเสร็จปุ๊บอยากจะขยายอีกก็ต้องเริ่มทำการตลาดเช่นการโฆษณาถูกไหมโฆษณาบางทีอาจจะต้องใช้ป้ายนะครับเช่นคุณอยู่เขตนี้นะครับหรืออยู่อำเภอนี้อยากจะให้ลูกค้าต่างจากอำเภอตรงนั้นน่ะแวะเข้ามาหน่อยคุณก็ต้องไปทำการติดป้ายโฆษณาวิทยุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือแบบเดิมนะคุณก็จะได้ ลูกค้าเพิ่มเข้ามาถูกไหมฮะ แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ทำเลเพราะว่าบางคนนี่ไม่โฆษณาเลยแต่ว่าทำเลดีนะคนก็เข้ามาแบบไม่ขาดสาย ทีนี้เนี่ยในแบบเก่าเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเลือกทำเลแบบนี้ ด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะคุณก็ต้องเข้าไปในกิจการของคนอื่นนะครับเช่นห้างของคนอื่นนะครับหรือว่าจะเป็น community mall นะครับที่เปิดแบบ outdoor อะไรก็แล้วแต่เพราะทั้งห้างหรือว่า community mall ทั้งหมดเนี่ยเขาทำการตลาดให้กับตัวเองอยู่แล้วถูกไหม ห้างนี้จะเปิดนะห้างเซ็นทรัลใหม่เดอะมอลล์ใหม่นะครับหรือว่าห้างอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะรู้อยู่แล้วเพราะเขาทำการตลาดให้คนเข้ามาในห้างเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรคุณแค่ไปเช่าที่ของเขาไปเช่าห้องเช่าล็อกว่างของเขาก็มีโอกาสที่คุณจะขายได้อยู่แล้วถูกไหมฮะคุณไม่ต้องมาซีเรียสอะไรว่าโอ๊ยฉันจะต้องไปต่างอำเภอหรือเปล่าไปต่างเขตหรือเปล่าไปโฆษณาอะไรหรือเปล่าคือมันแทบไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับอันนี้ก็คือผมพูดเฉพาะเรื่องลูกค้านะแต่คุณจะขายได้ไม่ได้นี่ผมไม่พูดในพอดแคสต์ EP นี้นะครับคุณน่าจะพอเข้าใจแล้วนะสรุปนิดนึง แบบเก่านี่ก็คือคุณไปหาทำเลเองนะครับหรือมีคนหาทำเลให้แล้วคุณก็ไปเช่าเขา นะก็คือจบลูกค้าก็มาแล้วนะฮะหาทำเลดีหน่อยนะครับทีนี้แบบออนไลน์มันเป็นยังไงออนไลน์นี่นะครับก็มี2แบบเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอยู่เล็กน้อยนะครับที่จริงดูเหมือนเล็กน้อยนะ <laughs> แต่บางคนนี่คือ หัวหมุนเลยอ่ะคือมันเหมือนเป็นคนละเรื่องนะแต่ที่จริงมันเล็กน้อยจริงๆครับลองฟังที่ผมจะเล่าให้ง่ายๆเนี่ยนะคุณจะเข้าใจ มันมี2อย่างหนึ่งก็คือคุณเปิดร้านด้วยตัวเอง โดย เปิดเว็บไซต์ของตัวเองนะครับเปิดเว็บไซต์ของตัวเองนี่ก็เหมือนคุณไปหาทำเลข้างนอกนะฮะเพียงแต่ว่าเว็บไซต์ที่คุณเปิดขึ้นมานั้นน่ะคุณจะไปเลือกทำเลไหนถูกไหมปัญหามันอยู่ตรงนี้เอ๊ะฉันเปิดเว็บไซต์มาแล้วทำเลมันอยู่ตรงไหน <laughs> มันคือยังไงมันไม่เห็นไง ที่จริงแล้วจุดสำคัญมันอยู่นี่ฮะการที่คุณจะเลือกทำเลให้เว็บไซต์ของคุณนั้นน่ะมันจะต้องทำ SEO ครับSEO ก็ย่อมาจาก Search Engine Optimization หรือว่า Optimizing อะไรประมาณอย่างนี้แหละนะก็คือย่อแล้วก็คือ SEO คือคุณจะต้องทำบทความนะครับหรือว่าแม้กระทั่งสินค้าของคุณเนี่ยจะต้องมี keyword หรือว่าคำที่มีคนค้นหาอยู่นะครับและเมื่อคุณทำไปเรื่อยๆเช่นคุณทำเกี่ยวกับเรื่องงานบริการ นวดแผนโบราณแล้วกันนะครับนวดแผนโบราณนะครับคุณก็จะต้องอาจจะต้องมีข้อความเกี่ยวกับการนวดการผ่อนคลายการรักษาสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ เสร็จปุ๊บคนก็เข้ามาจากบทความนั้นนะถ้าคุณน่าจะเคยสังเกตเวลาคุณหา Google นะฮะแล้วคุณหาปุ๊บแล้วไปเจอเว็บไซต์อะไรไม่รู้ขึ้นมาแล้วมันมีบทความก็คืออย่างนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องทำมันบ่อยๆเลือก keyword ดีๆนะพอมันมีปริมาณที่มากพอประมาณว่าปริมาณมากพอแล้วก็ถ้าคู่แข่งน้อยด้วยเนี่ยผมว่าสัก 3-4 เดือนเนี่ยของคุณก็หาเจอแบบว่าแทบจะทุกบทความที่คุณใช้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีคนทำเยอะแยะเต็มไปหมดก็อาจใช้เวลาไปครึ่งปีหรือว่า1ปีกว่าจะค้นหาของคุณเจอนะครับแต่ว่าผมไม่พูดละเอียดมากกับการทำ SEO นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องของเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้แหละก็หมายความว่าคุณเปิดเว็บไซต์ของคุณเองเช่น www นวดสมมตินะผมพูดเฉยๆนะนวดแผนโบราณ .com นะครับอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ทำ SEO ไม่มีใครหาเจอ นอกจากคุณไปแจกนามบัตรเขานะครับหรือว่าคุณไปแชร์ใน Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งมันก็กลับกลายเป็นว่าคุณต้องไปประกาศที่อื่นไง นะโอเคอย่างที่2นะครับก็คือเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของคนอื่นเช่น Facebook YouTube Line IG Twitter หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะที่เป็นสังคมออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คือเข้าไปแล้วคนเขาอยู่ตรงนั้นเยอะใช่ไหม Facebook อย่างเงี้ย คนอยู่ตรงนั้นเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับอาจจะ3 4 5 ปี 6 ปีหรือว่าตั้งแต่ Facebook ที่มาใหม่ๆที่คนไทยเริ่มเล่นก็อาจจะเป็น10 ปีแล้วนะคนไทยเริ่มเล่นแรกๆนี่ก็เป็น10 ปีแล้วถ้าเป็นช่วงนั้นเนี่ยคุณแค่ใช้เพจส่วนตัวของคุณแล้วคุณก็แค่แชร์สินค้าหรือบริการของคุณโอ้โห ก็ขายได้แล้ว นะฮะเพราะว่ามันจะมีคนเห็นโพสต์คุณเต็มไปหมดถ้าเกิดว่ามีคนแชร์นิดๆหน่อยๆนะเห็นเต็มไปหมดเลยแล้วก็คนที่ติดตามคุณก็จะเห็นทุกคนด้วยนะแต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือเขาก็ต้องการรายได้ใช่ไหมครับแพลตฟอร์มต่างๆเขาต้องการรายได้เขาก็พยายามปิดกั้นอ่ะที่อาจจะเคยได้ยินกันว่าเอ้ยโพสต์โดนปิดกั้นไงนะแล้วผมบอกเลยว่ามันโดนปิดกั้นแล้วปิดกั้นอีกนะครับถึงแม้ว่าจะใส่เทคนิคอะไรเข้าไป เยอะแยะมากมายที่แบบว่าพยายามจะให้คนแชร์นะฮะ แต่คุณเข้าใจไหมครับว่าการที่เราจะโพสต์หนึ่งให้มีคนแชร์เนี่ยนะ มันเหมือนเล่นกับดวงเหมือนกันนะบางทีแบบโอ้โหคิดสุดได้แล้วโอ้โหโพสต์นี้ประมาณนี้ฉันทำมา 2-3 ครั้งคนก็แชร์เยอะมากนะแชร์เยอะมากเลยฉันก็ทำอย่างนี้อีกกลายเป็นว่าไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะคนที่ติดตามคุณเขาเห็นโพสต์แบบนี้ซ้ำๆๆแล้วคุณก็ทำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาก็เบื่อเขาก็ขี้เกียจแชร์เห็นไหมฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงการที่หาลูกค้าโดยใช้วิธีเนี้ยนะให้คนแชร์ให้คนอะไรปุ๊บกลับแล้วก็เห็นปุ๊บก็จะมาติดตามเพจแล้วก็เกิดการซื้อขายบ้างเนี่ยนะ มันกลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้มันยากขึ้นนะมันยากขึ้นมากแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณต้องโฆษณา คุณต้องโฆษณาคุณต้องยิง ad ฮะคนจึงจะเห็น และลูกค้าของคุณจึงจะเข้ามามากขึ้น นะครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยมันโดนปิดกั้นไปเรื่อยๆนะคุณจะใช้สูตรไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ช่วยไม่ค่อยได้ นะช่วยไม่ค่อยได้ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็เริ่มโดนปิดกั้นไปหมดแล้วนะคุณจะไปทะลุไปที่ไหนก็ช่าง มันก็เป็นไปหมดอะนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าปัจจุบันถ้าเป็น TikTok เนี่ยก็อาจจะโอเคหน่อยแต่ว่า TikTok ก็ จะมีวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ผู้ใช้คนที่เล่น TikTok เนี่ยคือมีทั่วๆประเทศ นะมีทั่วๆประเทศทีนี้มันก็จะไม่เหมาะกับหลายๆกิจการไงแต่ถ้าพูดถึง Facebook เนี่ยนะถ้าโฆษณาบน Facebook นะครับค่อนข้างจะครอบคลุมทุกๆกิจการนะครับเพราะว่า Facebook มันมานานแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่อะไรไม่รู้อะเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งปัจจุบันก็มีคนใช้บัญชี Facebook อยู่50กว่าล้านคนโอ้โหเกือบทั่วประเทศไทยก็เหลือแค่ไม่เหลือน้อยมากๆอ่ะนะเช่นอาจจะเป็นคนที่ อายุยังน้อยเพิ่งเกิดอย่างเงี้ยอายุไม่ถึง10ขวบหรือว่า10กว่าต้นๆอย่างเงี้ยนะหรือบางคนก็อาจจะอายุมากแล้วนะ60กว่าขึ้นไปก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริง60กว่าขึ้นไปเนี่ยเล่น Facebook กันน้อยนะแต่เล่น LINE กันหมด <laughs> เพราะว่า LINE มันง่ายถูกไหมฮะ LINE มันก็คือแค่แชทนะฮะพิมพ์ได้ก็คือจบถูกไหมโอเคทีนี้คุณก็รู้แล้วว่าออนไลน์มันก็มี2แบบนะคุณไปทำเว็บไซต์เองหรือว่าคุณจะไปเข้าที่แพลตฟอร์มคนอื่น แต่ผมอยากบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะหาลูกค้าให้ได้เร็วๆแล้วเป็นไปตามเป้าเช่นคุณบอกว่าเอ้ยเดือนนี้อยากได้ยอดขาย 500,000 บาทอยากได้ยอดขาย1ล้านบาทเนี่ยนะหรือว่าอยากได้ยอดขาย10ล้านบาทแล้วก็แล้วแต่การโฆษณาจะทำให้คุณได้ลูกค้ามาตามที่คุณต้องการเช่นคุณใส่งบโฆษณาไป 10,000 บาทสมมุตินะ 10,000 บาททั้งเดือนคุณได้ลูกค้ามาสมมุตินะ100คนพอคุณเพิ่มเป็น100,000คุณได้ลูกค้ามา 1,000 คนคือเฉลี่ยนะฮะ ก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะได้ยอดขายเท่าไหร่คุณก็เพิ่มเงินไปมันก็จบไงมันง่ายมากไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณรอนะครับเช่นทำโพสให้คนแชร์เพราะว่าไม่อยากเสียเงินก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วมันไม่แน่ไม่นอน โพสต์บางคนไม่แชร์และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ยอดขาย1ล้านปีเนี้ยเดือนเนี้ยต้องได้ล้านนึงนะครับให้รักษาได้ยอดล้านนึงตลอดมันก็ทำไม่ได้ไงไปมาเดือนนี้โอ้กลายเป็นไม่ได้เฮ้ยไม่มีคนแชร์เลยคิดคอนเทนต์แบบว่าเหมือนเดือนที่แล้วเลยคนแชร์เยอะแยะเดือนนี้ทำไมคนไม่แชร์นะทำไมแชร์กันน้อยกลายเป็นว่ายอดตกลงมาเหลือ 500,000 จากเดือนที่แล้ว1ล้านเดือนนี้ 500,000 แล้วทำไงฮะอยู่ไม่ได้นะใช่ไหมฮะเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายที่มัน fix อยู่ fix cost อยู่ใช่ไหมครับจุดหลักๆก็คือพนักงานนะครับถ้าเกิดว่าคุณกู้เงินธนาคารมาก็คือคุณก็ต้องชำระเงินกู้นะฮะแล้วทำไง <laughs> มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการโฆษณามาดีที่สุดทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าโอ้งี้ก็ทำเว็บไซต์สินะทำ SEO มาเพราะทำ SEO เนี่ยทำไปปุ๊บมันก็แบบว่า คนเห็นปุ๊บก็เข้ามาตลอดแต่ผมก็อยากบอกเหมือนกันว่าการที่ลูกค้าของคุณจะหาคุณเจอทางเว็บไซต์เขาใช้อะไรค้นหา Google ใช่ไหมครับผมไม่พูดของแพลตฟอร์มอื่นแล้วนะเพราะตอนนี้ก็คือประเทศไทยก็คือใช้ Google กันแบบว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอยู่แล้วใช้ Google แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ Google ก็ปรับนะปรับบ่อยมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกะว่าทำ SEO โอ้ฉันทำอย่างนี้บทความนี้ปุ๊บโอ้ยขึ้นมาโอ้ยตอนนี้ฉันขึ้นหน้าหนึ่งแล้ว Google ปรับอยู่ทุกวันวันละหลายรอบเขาปรับอัลกอริทึมเขาตลอดก็คือปรับโครงสร้างของเขาตลอดเพราะฉะนั้น เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสมมุตินะเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าเอ้ยไม่อยากจะได้การค้นหาที่ไปเอาแค่เฉพาะ keyword หรือว่าคำค้นหา เขาไปเอาเรื่องเกี่ยวกับ traffic หรือว่าเขาไปเอาเรื่องเกี่ยวกับรูปภาพ หรือว่าเขาไปเอาเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือเขาเอาจุดอื่นขึ้นมาแทนน่ะคือให้มาให้ความสำคัญมากกว่าซึ่งคุณไม่ได้ทำก่อนหน้านี้ ก็หมายความว่าเขาปรับระบบปุ๊บแทนที่คุณจะขายได้เหมือนเดิมเช่นเดือนที่แล้ว1ล้านแต่พอมาเดือนนี้เขาปรับไปแล้วคนไม่เห็นเว็บไซต์คุณคุณก็ขายไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นก็ไม่พ้นเรื่องโฆษณานะคุณทำบน Google คุณก็ต้องโฆษณาให้เว็บไซต์ของคุณเห็นอยู่ดี ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้รายได้ที่มั่นคงนะคือแบบ fix เลยว่าเอ้ยล้านต้องให้ได้ล้านคุณก็เพิ่มงบจบแต่ว่าผมไม่พูดในที่นี้นะว่าจะทำไงให้โฆษณาแล้วมันขายได้จริงๆนะอันนี้ผมพูดเฉพาะว่าจะหาลูกค้าได้อย่างไรใช่ไหมฮะหัวข้อว่าไงนะทำธุรกิจออนไลน์จะหาลูกค้าได้อย่างไรไง เห็นไหมฮะสรุปสุดท้ายออนไลน์นะผมบอกเลย ไม่พ้นการโฆษณานะฮะถ้าเกิดคุณอยากจะได้รายได้ที่แน่นอนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นบริษัทที่กำลังย้ายเข้ามาจากวิกฤตเนี่ยนะฮะคุณต้องโฆษณาอย่างเดียวแล้วไม่โฆษณาต้องทำไหมล่ะไอตัวที่ให้คอนเทนต์นะครับหรือว่าให้ข้อมูลอะไรต่างๆก็ต้องทำเหมือนเดิมเพราะอะไรฮะผมยกตัวอย่างสมมติว่าคุณในเพจสมมติว่าใน Facebook นะในเพจนี่ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับเดือนนึงก็อัปเดตสัก 2-3 ครั้งแค่นั้นแบบนี้เวลาที่คุณโฆษณาไปเขาเข้ามาดู ในเพจของคุณก็หมายความว่ามันเหมือนมันไม่ได้อัปเดตอะไรเขาก็ตัดสินใจยากนะมันเหมือนถ้าแบบว่าร้านค้าออฟไลน์เนี่ยเหมือนเข้าไปปุ๊บนะครับร้านค้า ไม่เปิดไฟบ้างนะร้านค้าไม่มีปัดฝุ่นมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดคนเข้าไปเจอสมมติว่าคุณขายของนะเจอ shelf แรกเนี่ยชั้นวางของอันแรกก็มีแต่ฝุ่นมีแต่อะไรแล้วไม่ต้องเดินทั่วร้านแล้วเขาก็ออกแล้วฮะเข้าใจไหมฮะคือมันจะต้องดูเหมือนว่าเฮ้ย มีการใส่ใจร้านค้าอยู่ตลอดซึ่งออนไลน์ก็คือหน้าร้านของคุณที่คนเห็นเป็นรูปเห็นการอัปเดตเห็นวิดีโออะไรต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนนี้ต้องทำอยู่แล้วน่าจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าออนไลน์คือยิงโฆษณาจะหาลูกค้าได้เร็วที่สุด นะครับแล้วก็คอนเทนต์ของคุณโพสต์ของคุณก็ยังต้องทำอยู่สม่ำเสมอ นะครับผมว่า คุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับโอเคนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเป็น ร้านค้าที่ขายของอยู่แล้วนะครับคุณลองเอาหนังสือผมไปอ่านนะที่ชื่อว่า เงินมาง่ายๆนะครับหนังสือเล่มนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์สูตรลับ Marketing นะครับซึ่งมี 22 เคล็ดลับของผมอยู่ในนั้นนะครับคุณสามารถเริ่มต้นได้นะถ้าเกิดคุณยังไม่มีของคุณก็หาของได้ง่ายขึ้นรวมทั้งคุณจะขายที่ไหนได้บ้างนะครับทางออนไลน์นะและสุดท้ายเนี่ยจะทำไงให้ขายดี นะฮะหนังสือเล่มนี้แจกฟรีอีกต่างหากนะครับปกติ350 บาทนะแจกฟรีแล้วยังแถมคลิปวิดีโออีกตั้ง17 คลิปนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ของผมนะครับก็อย่าพลาดฮะ <laughs> คุณสามารถแอดไลน์นะครับ @warattapob นะครับเพื่อไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนี้ได้นะครับพิมพ์คำว่าหนังสือไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปลงทะเบียนครับอ่านหนังสือฟรีนะแต่ว่าช่วยค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับไม่กี่บาทนะครับโอเคสุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณฟังพอดแคสต์นะทางแอปพลิเคชันที่สามารถรีวิว5ดาวให้ผมได้รีวิว5ดาวให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์แบบนี้ต่อไปทุกๆสัปดาห์นะครับขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่ใน EP 141 สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ